ฝา
ฝอฝาอะไรครับ
ฝาฝา
ทน
นอน ทน
ทนอะไร
ทนตัง
ทนทาน
ยังทาน
พอพาน
ปันตั้งกี
วางตั้ง
วางตั้ง
ฟอฟัน
วาปนาตัง
พอสำเภา
วางตังไป
มอม้า
มาถึงตัง
มอม้า
มันใจจ้า
มอม้า อะไรครับ มอม้าอะไรครับ คึก คึกอะไรครับ
ตุ๊กตัง
คึกคัก
ตุ๊กตัก
ยอยักษ์
รักตัวใหญ่
ยอยักษ์
รักใหญ่
อะไรใหญ่
รัก
ยอยักษ์อะไรใหญ่ครับ
รักด้วย
อะไรใหญ่ครับ
รอรัก
ยอยักษ์ทำไม เขี้ยว
เท่าไหร่
รอเรือ
รอไก
รอเรือ
อะไรเจ็ดตัวนี้
ฮะ รอเรือ